เช้านี้นะครับกับช่วงเช้าท่านผู้ใหญ่วินัยของเรามา ว่างแล้วนะครับ ตอนนี้ ว่างแล้วนะมา ได้ สามลำแล้ว 3-4 ลำแล้วครับ ผ่าไม้ไผ่ ด้วย ภูมิปัญญาของชาวบ้านกันนะครับ วันนี้เรา จะมานำเสนอวิดีโอ วิธี โบราณนะครับ เป็นการผ่าไม้ไผ่ด้วยวิธีโบราณ เป็นไม้ไผ่ที่มาใช้ กั้นดินนะครับใน วงเวียนสังเวชนียสถาน 4 ตำบลของวัดนาม่วงที่ท่านพระอาจารย์ <laughs> เอานะครับเข้ากล้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำกระจาย นี่ครับ ช่างหนุ่มกำลังนะครับตอนนี้ นู่นครับเอาไปใช้งานกั้นดินตรงนู้นครับที่ปลายนิ้วเป็นวงเวียนสังเวชนียสถาน4 ตำบลนะครับเป็นปณิธานของท่านพระอาจารย์ นะครับได้ตั้งใจเพื่อที่จะ ให้ได้มาสักการะกันนะครับในอนาคตนะครับซึ่งเป็นสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาแล้วก็สถานที่ปรินิพพาน ท่านพระอาจารย์ได้ตั้งปณิธานที่จะสร้างเอาไว้ให้นะครับเพื่อที่ รองรับบุคคลที่ยังไม่ได้ไปถึงสถาน4 ตำบลที่เมืองอินเดียนะครับ ซึ่งก็ให้มา สักการะกันที่นี่นะครับซึ่ง นี่คือบันไดขั้นแรกนะครับ นี่ขั้นแรกนะครับเพิ่งเริ่ม ลงมือเองนะครับ แล้วก็อีกงานนะครับต้องก็งานอุโบสถนะครับทางโน้น เป็นงานด้าน หลังคานะครับตอนนี้ ซึ่งช่าง ก็ได้มานะครับ เพื่อที่ใส่ กระเบื้องหลบหลังคานะครับกระเบื้องหลบหลังคา เป็นพักเลยนะครับที่ช่างได้หยุด ก็ตอนนี้ก็ช่างได้เริ่มมานะครับก็หนึ่ง นู่นที่เห็นอยู่ด้านบนนะครับก็คือช่างเชียน นะครับช่างเชียนแล้วก็ผู้ช่วยอยู่ข้างล่างกันนะครับก็มีลุงม่านนะครับมีนาอิมีลุงพันธ์นะครับและมีนาวุฒินะครับวันนี้ โอเคครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ตามความหมายของ คำว่านะครับ วิถีชุมชนนะครับนี่การสร้างอุโบสถ ด้วยช่างจิตอาสาวิถีชุมชนนะครับ ตอนนี้ งานอุโบสถก็ ทำนะครับ งานวงเวียน สี่วงเวียนสังเวชนียสถานก็ทำนะครับ ซึ่งต้องขออนุโมทนากับ คณะผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองของหมู่บ้านนะครับที่ได้ไป ตัดไม้ไผ่มาให้นะครับเพื่อทำเป็นรั้วกันดินนะครับซึ่งอนุโมทนาบุญร่วมกัน นู่นครับ วงเวียนก็ ยังเหลือใส่นะครับแพใส่แพกั้นดินนะครับ น้าหลวงลืมกับพระอาจารย์ สวัสดีครับตอนบ่ายตอนเย็น กับวิถีชุมชนวัดนาม่วง วันนี้ก็นะครับต่อเนื่องจากเมื่อเช้านะครับที่ท่านผู้ใหญ่วินัยได้มา ผ่าไม้ไผ่ให้นะครับเพื่อที่จะได้ทำคันกั้นดินนะครับของวงเวียนสังเวชนียสถานนะครับวันนี้ก็ ช่วงเย็นนะครับก็มีชาวบ้านจิตอาสา นะครับมาช่วยกัน คนละไม้คนละมือนะครับข้างหน้านี้ก็เรียกว่าหลวงพี่เหลิมนะครับ เรียกว่าหลวงพี่เหลิมแล้วก็นู่นข้างหน้าก็พระอาจารย์และก็ผู้ใหญ่วินัยแล้วก็ช่างหนุ่มนะครับได้ ขนไม้ไผ่กันไปใส่นะครับ ใส่นะครับตอนนี้กำลังใส่ทำเป็นคันกั้นดินส่วนไฟที่ผลิตไม้ไผ่พานะครับก็ นี่นะครับหลวงพี่ หลวงน้านะครับแล้วก็ ผู้ช่วยนะครับ ได้เข้ามานะครับช่วยผ่าวันนี้ หลายคนนะครับวันนี้ แล้วก็พระก็หลายรูปนะครับวันนี้ก็ได้ หมดไปแล้วหนึ่งกองนะครับเมื่อเช้ามีอยู่2กองตอนนี้หมดแล้ว1กองนะครับ นี่ ฝ่ายตีนะครับตาม ภูมิปัญญานะครับซึ่งใช้การตี ตามข้อให้แตกนะครับ นี่ก็ ส่งไม้นะครับผู้ช่วยดำ ส่งไม้ผ่าไม้หลังจากที่ตีเสร็จนะครับก็จะตีตามข้อนะครับ ตีตามข้อและผ่าครับ ตีตามข้อและผ่านะครับ นี่แผนกผ่ากันนะครับตรงนี้ ก็มีขั้นตอนนะครับตั้งแต่เริ่มนะครับไปตัดนะครับแล้วก็กลับมานะครับในวันก่อน นี่ฝ่ายขนนะครับ ขนไปนะครับบรรจุนู่นครับทำเป็นราวเป็น ไปนู่นวะเนาะนะหลวง ถอยมาเลย ถอยยาวไปเลย ครับแล้ว ขณะนี้ก็ พระสงฆ์ จากที่พระสงฆ์ระไม และ คณะจิตอาสาชุมชนวิถีพุทธบ้านนาม่วงช่วยกันผ่าไม้ไผ่ นะครับซึ่งได้ ผ่าไป เยอะแยะแล้วตอนนี้ก็กำลังขนขึ้น รถบรรทุกอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งผลิต มาเพื่อการใช้งานอเนกประสงค์นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มมากันแล้วนะครับกับ จิตอาสานะครับบ้านนาม่วงทุกท่านส่วนหนึ่งก็ไปปลูกข้าวโพดนะครับรอบ สระเก็บน้ำนะครับส่วนหนึ่งก็ทำอุโบสถอยู่ข้างบนนะครับ กำลังทำอุโบสถอยู่ข้างบน วันนี้ก็ งานวัดนาม่วงมีหลายงานนะครับ งานหนึ่งงานแรกตั้งแต่เช้าท่านผู้ใหญ่วินัยอุทัศทองนะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านได้มา ผ่าไม้ไผ่นะครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็พระสงฆ์ได้มาช่วย แล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็จิตอาสานะครับ นี่เป็นการเอาไม้ไผ่ที่ผ่าแล้วขึ้นไปวางนะครับ ขึ้นไปส่งนะครับ ผู้ขับก็น้องเดียวนะครับ หรือพี่เดียวนะครับซึ่งเป็นเด็กที่มีความสามารถนะครับช่วยงานขับรถได้ครับผม ตอนนี้ก็กำลังขน ใส่กระบะนะครับรถอเนกประสงค์นะครับ เจ้าฮีโร่วัดนาม่วงนะครับ มันชื่อเจ้าฮีโร่วัดนาม่วง ซึ่งฤดูแล้งก็จะบรรทุก ถังเก็บน้ำเพื่อ ช่วยฤดูแล้งแต่ฤดูนี้ก็ เอาลงก่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปชม ครับที่ จุดประสงค์ของ การผ่าไม้ไผ่นะครับ ซึ่งมาทำ แนวกันดินนะครับกำแพงกันดิน ซึ่งดินตรงนี้นะครับที่ย้ายมาจาก สระเก็บน้ำนะครับ ตอนที่เริ่มโครงการนะครับ ซึ่งเป็น วงเวียน4สังเวนะครับ วงเวียนสังเวชนียสถาน4ตำบลนะครับ ซึ่งจะ กั้นดินนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยกระดับจากพื้นไป2 เมตรนะครับ ถึงเราอยากกั้นดินตรงนี้ให้เกิด การพังทลายน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งท่าน พระอาจารย์ได้ รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้ไปตัดไม้ไผ่แล้วก็ มาช่วยกันนะครับ ตอนนี้ เสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็ กำลังนะครับ ตอนนี้กำลังที่จะ มา อีกด้านแล้วครับด้านนะครับ ตอนนี้ให้ภาพมุมสูงเป็นภาพประกอบคำบรรยายนะครับ ตอนนี้ก็สวยสดงดงามนะครับ ซึ่งวงเวียนนี้โดยปณิธานของพระอาจารย์เจ้าวัดนะครับ ซึ่งได้ตั้ง เจตนารมณ์ไว้ว่าจะให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับ ที่ ได้ มีความประสงค์จะ กราบสักการะสังเวชนียสถาน4ตำบลที่ประเทศอินเดียนะครับ ซึ่ง สำหรับพุทธศาสนิกชนที่ยังไม่ได้ไปนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ ตรงนี้นะครับ ซึ่งท่านจะได้สร้างเป็น สถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่แสดงปฐมเทศนา และก็สถานที่ ปรินิพพานนะครับ เป็นจำลองนะครับ เพื่อจะได้ให้พุทธศาสนิกชนได้มาสักการะแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมในวันสำคัญกันนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นการถอยหลัง เพื่อที่ จะไปยังสระ อ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นสระเก็บน้ำของวัดน้ำม่วงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านแปลงเกษตรมาทั้งหมด4แปลง6แปลงนะครับ เป็นแปลงเกษตร6แปลง ตอนนี้ ชาวจิตอาสาชุมชนวิถีพุทธบ้านน้ำม่วง ส่วนที่เป็น ส่วนที่เป็นการปลูกนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกพร้าวน้ำหอมปลูกถั่วนะครับ ปลูกพร้าวแกงปลูก ต้นมะม่วงหิมพานต์ไปแล้วนะครับนู่นเห็นรถเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ในขอบบ่อนะครับ ตอนนี้ขอบบ่อของ ขอบสระของวัดนาม่วงตอนนี้นะครับเพิ่งขุดเสร็จนะครับ ซึ่งทางญาติโยมพุทธบริษัทหมู่บ้านนาม่วงทุกท่านจึงได้ มานะครับ เพื่อที่ทำการเพาะปลูกรักษาหน้าดินไม่ให้พังทลายลงไปนะครับ ตอนนี้ก็พังทลายลงไปมาก และก็ ตอนนี้นู่นครับ ขอบสระทางทิศตะวันตกครับก็ได้เห็นแล้วนะครับ ตอนนี้การพังทลายนะครับ ซึ่ง ฝนตกแรงๆกับสระที่เพิ่งขุดใหม่นะครับ ตอนนี้ ทางนะครับจิตอาสาได้มานะครับ ขุดหลุมปลูกข้าวโพดกันนะครับก็ได้ ปริมาณครึ่งบ่อนะครับ ตอนนี้ก็ได้ความยาวครึ่งบ่อนะครับทำเป็นแถวนะครับ นนก็จะพาไปดูนะครับ ตอนนี้ ชาวจิตอาสาทุกๆท่านนะครับ ไป ช่วยกันปลูกข้าวโพดนะครับ กำลังขุดกันอยู่ครับกำลังขุดกันอยู่ ก็มี1 2 3 4 5 6นะครับ7นะครับ แล้วก็พระอาจารย์ ซึ่งส่วนหนึ่งก็ขุดนะครับ ส่วนหนึ่งก็ใส่ปุ๋ยนะครับ รองหลุม ซึ่งจะเป็นข้าวโพดนะครับที่จะได้ เป็นพืชเป็น อาหารนะครับในอีก2 เดือนนะครับ ตอนนี้ ก็ ในการบินโดรนมาดูนะครับ มาถ่ายทำไว้วันนี้ก็ นะครับ ตอนนี้ปลูกไปแล้วนะครับ ขอบสระ ทิศตะวัน ออกนะครับ จนถึงทิศตะวันตกนะครับ สุดขอบนะครับ ซึ่งตอนเย็นเราก็ได้รดน้ำนะครับ กับรดน้ำวัดนาม่วงนะครับ เจ้าฮีโร่ก็ได้มานะครับ ตอนนี้ก็เป็นการกำลังปลูกนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ก็เป็นการรดน้ำนะครับ ซึ่งน้องเดียวกับน้องตูเซฟได้มา รดน้ำเมื่อที่ เสร็จจากการนะครับ เมื่อที่เสร็จจากการปลูก ซึ่งตอนนี้ก็เสร็จจากการปลูกไปเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปรดน้ำนะครับตอนนี้โดรนบินกลับนะครับ นี่ก็ได้เห็นนะครับ ภาพนะครับได้เห็นภาพมุมสูงนะครับ เป็นแปลงพุทธสังเวชนียเกษตรวิถีชุมชน วัดนาม่วงนะครับ มาเล่านะครับ วันนี้เป็นการเล่า เรื่องเล่า ให้ฟังนะครับ วันนี้ ตอนนี้โดรนกำลังบินกลับเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะพักเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งได้บินมาใช้เวลาก็พอสมควรแบตเตอรี่ก็เหลือน้อยนะครับ การขึ้นไม้ไผ่ก็กำลังขึ้นต่อไปเรื่อยๆครับตอนนี้ น้องเดียวนะครับ แล้วก็หลวงพี่จอร์ดหลวงพี่เหลิมหลวงพี่ฤทธิ์นะครับตอนนี้ก็ขึ้น มุดนะครับ เจ้าฮีโร่วัดนาม่วงนะครับ ซึ่ง จะ แปลงรูปเป็นอะไรนะครับ เป็นมุมสูงอีก ด้านนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายจากด้านทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งได้ มาถ่ายนะครับ ภารกิจน้องเดียวนะครับ เอาไม้ไผ่มาลงนะครับ เอาไม้ไผ่มาลงนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังลงอยู่นะครับ ลงคนเดียวนะครับ เก่งมาก ซึ่งด้านนี้เป็นด้านทิศเหนือนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ ใส่นะครับ น้องเดียว เก่งนะครับ น้องเดียวก็มาช่วยนะครับ ในเรื่อง กิจกรรมของงานเกษตรนะครับ น้องเดียวมาช่วยขนไม้ไผ่มาวางนะครับ เพื่อที่จะได้ ทำเป็น ผนังกันดินนะครับ วงเวียนของ พุทธสังเวชนียเกษตรนะครับ เป็นวงเวียน มีความกว้างรัศมีนะครับ50 เมตรนะครับ นี่ หลวงพี่ครับ หลวงพี่กับพี่หนุ่มครับช่างหนุ่มได้ ทำการใส่นะครับ ไม่เบาเหมือนกันนะครับ งานนี้ ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ซึ่งการ ทำแผงกั้นดินวันนี้ก็ได้ความยาวมาเกือบ 20 เมตรนะครับ ซึ่งใช้เวลานะเป็นขั้นตอน วันนี้ก็ ภารกิจที่วัดนาม่วง ต่อจากนี้ก็เป็นภารกิจ ของ การทำกำแพงกันดินนะครับ ซึ่งตัววงเวียนได้ ถมดินได้ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ นี่ก็ บินให้ชมไป กันทุกๆด้านนะครับ น้องเดียวก็ได้มาลงไม้ไผ่เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ เก่งมากครับน้องเดียวมาส่งไม้ไผ่นะครับเป็นจุดเป็นจุดไป ตอนนี้ก็ต้องบิน กลับแล้วนะครับต้องบินกลับ เพื่อมาเปลี่ยนแบตอีกรอบนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยกัน วันนี้กับจิตอาสา ทำนุบำรุงพุทธศาสนาทุกท่านนะครับ สวยงามไหมครับอันนี้เป็น
เยาวชนมาช่วย
ขั้นตอนการรดน้ำหลุมข้าวโพดนะครับ
รดน้ำตะไคร้กันนะครับวันนี้
หลังจากที่ได้ปลูกเสร็จเมื่อตอน เย็นนะครับเป็นงานสุดท้ายของการ
พี่เดียวกับพี่ตู้เซฟนะครับ
รดน้ำนะครับ